ปีหน้าตัวตนของคุณนะคะ ดูนะว่าตรงกันไหมนะคะ ปีหน้าสิ่งดีๆที่มันจะเริ่มต้นในปีหน้าคุณจะได้เจอนะคะ ตัวเองในเวอร์ชั่นไหนนะคะ เรามาดูกันใบแรกได้เลยค่ะ โอ้โห ปีหน้าเนี่ยจะมีแต่คนหลงรักคุณนะ มีแต่คนเอ็นดูคุณค่ะ โอ้โห ปีหน้าเป็นปีของความสุขนะคะ ความอบอุ่นภายในใจ ผู้คนรอบข้างมีคนดีๆ มีบริวารที่ดีค่ะ ปีหน้าคุณจะรับบริวารดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ หรือได้มิตรภาพดีๆนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนทำธุรกิจหน้าที่การงานนะคะ ก็จะมี เอ่อ ใน จะไปอยู่ในสังคมที่คนค่อนข้างจะเอ็นดูคุณมากขึ้น คนรักคุณมากขึ้น หรือพูดง่ายๆว่ามีสังคมที่ดีขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมา และปีนี้จะเป็นปีแห่งความอ่อนโยน แรงปรารถนา ความมีเสน่ห์ การมีชื่อมีเสียง มีหน้ามีตา จนคนในสังคมค่อนข้างจะรู้จักคุณเป็นอย่างดี แต่รู้จักในแนวแบบว่าปลาบปลื้ม ชื่นชม ความเก่ง ความอ่อนโยนนะคะ คุณเป็นคนที่เอ่อถ่อมตัวตลอดเวลา คนรอบข้างเลยรัก เอ็นดูคุณมากๆ สังเกตได้เลยว่าจะมีคนรักมากกว่าคนเกลียดนะคะ ในปีหน้า และแม่หมอเห็นถึงสายยานปู่พญานาคด้วยนะ มี มีงงมีงู มีสัตว์เลี้ยง มีบริวารดีๆ คอยคุ้มครอง คอยดูแลคุณนะคะ จากสิ่งที่มันมองไม่เห็นด้วยนะคะ หลายคนอาจจะเป็นองค์ปู่องค์ย่าเนาะ นับถือสายยานปู่พญานาค อืม เขาเลยเข้ามาโปรเทคคุณ แล้วคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ ปีหน้า โห คุณจะเป็นเศรษฐีนะ คุณจะเป็นเศรษฐีถึงขั้นที่แบบว่ามีเงินมีทองไปทำบุญได้มากขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องมาคิดมากกังวลว่าจะเอาเงินไหนไปใช้จ่าย จะเอาเงินไหนไปทำบุญ จะ จะมานั่งวอรี่ว่าจะเอาเงินไปกินของที่ชอบ ไปซื้ออาหารแพงๆ ไปซื้อของที่อยากได้ไหม คือปีหน้าคุณจะมีเงินเหลือเฟือค่ะ จนคุณได้มีเงินนะคะ ไปทำบุญมากขึ้น แล้วปีหน้าคือปีแห่งการได้สะสมบุญบารมีนะคะ การได้เข้าสู่เส้นชัยตามที่คุณหวังเอาไว้ ปีหน้าหมอมองว่าคุณมีดวงที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องของความสำเร็จบารมีนะคะ ตบะบารมี ช่วงปีหน้าไพ่บอกว่าถ้าคุณเสริมดวงโดยการทำบุญเยอะๆนะคะ ยิ่งทำบุญคุณยิ่งได้ ยิ่งทำบุญคุณยิ่งปังนะคะ ดวงมันจะปัง มันจะเฮงมากขึ้นผ่านการทำบุญ การช่วยเหลือคน อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับการช่วยเหลือคุณคนนะคะ สิ่งนี้มันจะทำให้คุณมีบารมีนะคะ ที่ดีมากๆ และพื้นฐานคุณเป็นคนที่จิตใจดีค่ะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ชอบเห็นคนที่แบบว่าตกทุกข์ได้ยากไม่ได้ มักจะขี้สงสารและชอบช่วยเหลือ มันเลยทำให้คุณมีบารมีค่ะ มันก็เลยไม่แปลกว่าทำไมคุณถึงมีเงินมีทอง คุณมีความคิดที่สร้างสรรค์ด้วยนะในปีหน้านะคะ หลายๆคนอาจจะได้ทำอะไรหลายๆอย่าง ที่เกิดความเป็นรูปเป็นร่าง หลายๆคนอาจจะได้อัศวิน ได้ความรัก อยู่ๆก็ได้เจอคนรัก ได้สละโสด ได้ลงจากคานเธอ ปีหน้าเธอได้ลงจากคานแน่นอน เพราะว่านี่คือโชคชะตาเกิดขึ้น เริ่มต้นก็เหมือนประมาณว่ามันถึงเวลาที่คุณจะได้ลงจากคานแล้วนะ คุณต้องเจอคู่ของคุณแล้วนะ เขาเองก็ต้องเจอคุณ คุณเองก็เจอเขานะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณหนีไม่พ้นเรื่องความรัก แล้วทำให้คุณอาจจะได้เจอกับคนที่เป็นคู่บุญคู่สร้างคู่สมคู่ คู่แบบว่าพากันรวย พากันทำบุญทำทานนะคะ เป็นคู่ที่แบบว่าใครๆมองเข้ามายังคู่ของคุณแล้ว จะต้องเกิดความอิจฉาแน่นอน เพราะเป็นคู่ที่บ้าทำงาน และเป็นคู่รักสายบุญ ชอบทำบุญ ชอบปฏิบัติ ชอบช่วยเหลือคน นะคะ มันเลยทำให้เป็นปีที่แบบโอ้โห เป็นการสร้างบารมีที่อย่างเห็นได้ชัด และมีแต่คนให้ความเคารพนับหน้าถือตาคุณ เป็น เป็นปีที่ดีมากเลยอะลูกดวง และถ้าคุณสอบแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ปีหน้าเนี่ย คุณจะรับชัยชนะทุกสนามแข่ง นะ คุณคว้าชัยชนะได้ทุกสนามแข่งเลยนะคะ อยู่เหนือศัตรูคู่แข่งแน่นอนนะ ได้รับแบบ ลูกโล่อะ เออ ความสำเร็จน่ะ มันเข้ามาเยือนชีวิตของคุณเนี่ย หลังจากที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เพราะว่าแม่หมอเห็นถึงความกังวลใจ คุณอาจจะเจอเหตุการณ์ร้ายๆ เหตุการณ์แรงๆ ที่มันแรงมากๆ ที่มันร้ายมากๆ คุณผ่านมาหมดแล้ว และมันทำให้คุณค่อนข้างจะมีความแบบระมัดระวังตัวมากขึ้น ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะคิดก่อนทำ ในปีหน้าคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นได้ชัดคือความแบบ เอ่อ มีอำนาจ มีคนให้การ support คุณมากขึ้น แล้วก็หลายๆคนเขาก็ชื่นชมนะคะ ในความพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดด คุณอาจจะเป็นไอดอลของใครหลายคนด้วยนะ ส่วนอะไรที่มันร้ายๆที่มันแรงๆมันจะจบสิ้นนะคะ จบสิ้นเลย ปีหน้าคือตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปจะเป็นการเริ่มต้นที่เกิดความสำเร็จนะคะ ช่วงมกราคมเนี่ยจะเป็นเดือนแห่งความ เอ่อ เฉิดฉายดวงไอเดือนของความแบบ ได้มีอะไรที่มันพลุกๆที่มันเกินความคาดหมายเข้ามาในชีวิตของคุณ และเป็นข่าวดีที่คุณรอคอยด้วยนะ ชาวกองนี้เป็นคนที่ชอบเรื่องของการแข่งขัน เรื่องของการสร้างเงินสร้างทอง และเป็นคนที่ชอบเรื่องของอำนาจ เน้นอำนาจนะคะ คุณจะได้สิ่งนั้น อืม เป็นอิสระเสรีด้วยนะคะ ได้ทำอะไรตามใจฉันมากขึ้น คุณอาจจะมีโปรเจกต์อยากทำนั่นทำนี่ คุณก็ได้ทำมากขึ้นในปีนี้นี้ แล้วก็ ช่วงจังหวะของขาขึ้นนะเนาะ ไพ่ก็เลยแนะนำว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะ กอบโกยเก็บเงินให้มากที่สุด เก็บให้ได้มากที่สุดเลย แล้วก็ถ้าเรามีเวลาว่างเราทำบุญให้เร็วที่สุด เพราะมันจะเสริมดวงเรื่องความรักให้มันดีขึ้น เสริมดวงเรื่องของความมีอำนาจ มีบารมีของคุณได้เร็วขึ้นนะคะ ผ่านการทำบุญ เป็นสายปฏิบัติแน่เลย ไพ่แนะนำนะคะไพ่แนะนำบอกว่าให้ปล่อยวางความวิตกกังวลนะคะแล้วก็ให้ลดค่าใช้จ่ายอะไรที่มันฟุ่มเฟือยเนี่ยดูเหมือนว่าคุณจะลดตรงนั้นได้แล้วก็กลับมารักตัวเองมาโฟกัสแล้วก็มีแนวโน้มว่าคุณจะได้ดิวกับคนที่มีอำนาจมากๆเข้ามาเป็นคู่ครองเข้ามาเป็นคนรักของคุณในปีหน้านี้ค่ะจนคนหลายๆคนเข้าเขามองมาที่คู่ของคุณอิจฉาแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือคำทำนายของทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เรารู้สึกว่าตรงไหมตรงกี่เปอร์เซ็นต์ตรงตามที่ไพ่บอกกี่ข้อบ้างสามารถเล่าประสบการณ์นะคะผ่านใต้คอมเมนต์กับแม่หมอเยอะๆได้เลยกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะแม่หมอจะได้มีกำลังใจมาดูคลิปมาสร้างคลิปใหม่ๆให้เราหรือว่าเราต้องการให้กำลังใจกับแม่หมอก็สามารถให้กำลังใจนะคะให้ค่าน้ำชากาแฟนะคะกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้เยอะๆได้เลยนะเธอให้ฉันเยอะๆนะฉันอยากกินน้ำชากาแฟเข้าใจไหมน้ำชากาแฟต้องเข้านะแล้วเงินส่วนหนึ่งนะคะแม่หมอจะนำไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามมณีจันทานาคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำเป็นครูบาอาจารย์ของแม่หมอเองแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักจะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้เจอคู่แท้คู่บุพเพที่ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมนะคะเสริมดวงเรื่องของอำนาจวาสนาใครที่ขอพรพรที่ไหนแบบขอยากขอเย็นขอไม่เคยได้เลยขอปู่องค์ดำดูค่ะเพราะมีเพื่อนๆหลายคนขอแล้วเขาได้ ได้แบบปาฏิหาริย์ได้แบบพลุกๆด้วยนะเธอ หรือว่าเราต้องการให้กำลังใจกับแม่หมอนะคะโดยการแบบจ้างแม่หมอไปรำถวายปู่พญานาค ทั้งเก้าตระกูลทั่วประเทศได้เลยต่างจังหวัดใกล้ไกลที่ไหนแม่หมอยินดีไปทั่วประเทศเลยนะลองติดต่อสอบถามนะคะมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะค่าใช้จ่ายในการจ้างแม่หมอไปรำนะคะได้เลยเพราะแม่หมอกำลังหาเงินทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้มีเงินไปสร้างองค์ปู่องค์ย่าตามสัจจวาจาให้เร็วที่สุดนะคะใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทางไลน์กับแม่หมอได้เลยค่ะ